สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peddy Trader นะครับ วันนี้อยู่กับผมเวลาประมาณครับบ่ายสามโมงกว่าๆของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ สองพันยี่สิบสอง วันนี้ผมจะมาแชร์ในหัวข้อเกี่ยวกับ Cash Balance นะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สายหุ้นซิ่ง หุ้นปัน หรือสาย daytrade เนี่ยควรที่จะต้องรู้เป็นอย่างยิ่งนะครับ คือไม่รู้ก็คงได้ครับ แต่ว่าอาจจะเสียเปรียบคนอื่นนิดนึง ซึ่งรายละเอียดวันนี้ครับมันเยอะพอสมควรนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะลงลึกได้ทุกเรื่องหรือเปล่า เอาว่าถ้าตรงไหนไม่เข้าใจหรืออยากแชร์ไอเดียตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เผื่อเราได้แชร์กัน โอเค มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยครับ หัวข้อแรกก็คือว่า Cash Balance เนี่ยมันคืออะไร Cash Balance หรือมาตรการกำกับการซื้อขายเนี่ยครับ มันก็คือมาตรการที่กลต.เขาอยากลดความร้อนแรงของหุ้นที่แบบมันบวกเยอะเกินไป มูลค่าการซื้อขายมันเยอะเกินไป หรือเป็นหุ้นที่แบบไม่ค่อยมีกำไร พี อี ศูนย์ หรือ พี อี สูงอะไรเงี้ยครับ เขาก็จะออกมาควบคุมหุ้นกลุ่มนี้ ซึ่งมันจะมีทั้งแบบคนที่ได้ประโยชน์และเสียประโยชน์เนาะ ซึ่งไอ้หุ้นที่มันติด Cash Balance เนี่ยครับ มันก็จะมีขึ้นเครื่องหมายพวกนี้ครับ ทีหนึ่ง ทีสอง ทีสามเนี่ยหลังชื่อหุ้นในสตรีมมิ่งที่เราเห็นหรือในโปรแกรมอื่นก็คงจะพอมีอยู่นะ เนี่ยครับ ทีหนึ่งเนี่ยครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันมีเพื่ออะไรหรือใครได้ประโยชน์นะก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามนะที่เราคงจะต้องแบบถกเถียงกันต่อไปนะครับ เมื่อมันยังมีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยเราจะเอาตัวรอดจากมันได้อย่างไร แล้วก็จะใช้ประโยชน์จากเกณฑ์ Cash Balance ครับ พวกเนี้ยได้อย่างไรได้บ้าง เออเอางี้ดีกว่า เหมือนเราก็เรียนรู้ที่อยู่กับมันโอเค ก่อนอื่นครับ เราทำความรู้จักกันก่อนว่ามันมีทั้งหมดสามเลเวลใช่ไหมครับ แต่ละเลเวลเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวขยายให้มันใหญ่นิดนึง โอเค นี่คือระดับหนึ่งก็คือ ที หนึ่ง ที สอง ที สาม ที หนึ่ง เอาง่ายๆคือต้องใช้เงินสดซื้ออย่างเดียว ถ้าสมมุติว่าเราเป็นรายย่อยทั่วไปคงไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมาก อย่างเช่นผมมีเงินหนึ่งแสนบาท ผมฝากเงินไปในพอร์ต หนึ่งแสนบาท ผมก็เอาสามารถเอา หนึ่งแสนบาทเนี่ยไปซื้อขายได้ปกติ หุ้นที่ติด ที หนึ่ง ผมก็สามารถซื้อได้ปกติผมก็ไม่ได้กระทบอะไร อ่ะ และ ที สอง ครับ ที สอง จะมีเพิ่มตรงนี้มาก็คือห้ามนำหลักทรัพย์ที่กำหนดเนี่ยมาคำนวณเป็นวงเงินการซื้อขาย อย่างเช่น อย่างเช่นผมมีหุ้นที่ติด ที หนึ่ง อยู่ อย่างเช่น อ่ะ ยกตัวอย่างด้วยกัน ผมมีหุ้นตรงนี้อยู่ ซี เอช โอ เนี่ย ผมมีหุ้นตรงนี้อยู่ หนึ่งแสน หุ้น เหมือนเราเอาหุ้นตัวนี้ไปจำนำกับโบรกเกอร์ไว้ แล้วก็ก็ขอเงิน หนึ่งแสน เขาเนี่ย เพื่อไปซื้อขายหุ้นตัวอื่นได้ แต่ถ้าเป็นหุ้นที่มันติด ที สอง นะครับ จะไม่สามารถทำได้ อันนี้จะเพิ่มเข้ามา ส่วน ที สาม จะชัดเจนหน่อยก็คือตรงนี้ครับ ห้าม net settlement อย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้เป็นวันจันทร์แล้วกัน ผมเอาเงินของผมอะ หนึ่งแสน บาทไปซื้อหุ้นตัวนี้ ซี เอ็ม โอ ผมไปซื้อเลย หนึ่งแสน บาทตอนเช้าของวันจันทร์ใช่ไหมครับ แล้วตอนเย็นผมไม่พอใจแล้ว ผมขายที่ราคาเท่าทุนมาเลย หนึ่งแสน บาท ถ้าในความเป็นจริงเนี่ย ถ้ามันหุ้นมันไม่ติดเครื่องหมาย ที สาม เนี่ย ผมจะได้เงิน หนึ่งแสน บาทคืนมาใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมไปซื้อหุ้นตัว ซี เอ็ม โอ เนี่ย ผมขายอ่ะ ผมยังไม่ได้เงิน หนึ่งแสน คืนมานะครับ ผมจะได้เงิน หนึ่งแสน คืนมาก็ต่อเมื่อวันทำการถัดไป หรือวันอังคารนั่นเอง ผมซื้อวันจันทร์ขายวันจันทร์เสร็จตอนเย็น ตอนเย็นเนี่ยเงินยังไม่เข้าพอร์ตนะครับ หนึ่งแสน ไปเข้าวันอังคารวันถัดไป โอเคอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับของระดับ ที หนึ่ง ที สอง ที สาม หัวข้อถัดมาเลยครับที่มันสำคัญมากก็คือว่าเกณฑ์การติด cash balance ครับผมขอแบ่งอย่างนี้แล้วกันนะครับมันจะมีประมาณสองแบบ เอานี้ปิดไปก่อน ก็คือเกณฑ์ cash balance ที่ประกาศเย็นวันศุกร์ ก็คือสุดสัปดาห์นะครับหรือถ้าสมมติว่าวันศุกร์เนี่ยเป็นวันหยุดก็จะประกาศวันพฤหัสคือวันสุดท้ายของสัปดาห์ คือหุ้นที่ประกาศวันสุดท้ายของสัปดาห์ในการติด cash balance นะครับผมว่าตรงนี้มันมีความคลุมเครือแล้วก็เดาได้ค่อนข้างยากอยู่ว่าหุ้นตัวไหนติดไม่ติดแต่จริงๆมันมีเกณฑ์ของเขานะครับเพียงว่าผมว่ามันคำนวณยากแล้วก็เกณฑ์พวกนี้ครับบางทีส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบโบรกเกอร์ส่งให้ตามรายกลุ่มส่งให้ตามกลุ่มอะไรพวกนี้ครับเขาก็จะบอกมาอยู่ว่าเอ้ยหุ้นตัวนี้นะมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะติดหรือหุ้นตัวนี้ถ้าเทรดเกินยี่สิบล้านขึ้นไปของวันศุกร์เนี่ยติดนะอะไรเงี้ย ก็จะเป็นเกณฑ์บอกมาอันนี้คือเกณฑ์แรกคือเกณฑ์รายสัปดาห์ ซึ่งเกณฑ์รายสัปดาห์ตรงนี้ครับจะมีระยะเวลาการติดที่ค่อนข้างยาวกว่าพอสมควรหกสัปดาห์ถึงแปดสัปดาห์ประมาณเดือนกว่าสองเดือนนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็นอีกเกณฑ์หนึ่งก็คือเกณฑ์รายวัน เกณฑ์รายวันตรงนี้ครับจะมีระยะเวลาการติดที่น้อยลงมา เท่าที่ผมดูเนี่ยประมาณสามสัปดาห์นะจะไม่ค่อยเกินนี้เท่าไหร่ สมมุติว่าหุ้นมีการซื้อขาย วันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเข้าเงื่อนไขทุกอย่างเลย หลังจบวันนี้วันอังคารเนี่ยก็จะติดทันทีตอนเย็นตลาดจะประกาศเลยว่าหุ้นตัวนี้จะติด cash balance ซึ่งวันนี้นะครับเรื่องที่ผมอยากให้รู้คือเกณฑ์การติดรายวันเนี่ยแหละครับเกณฑ์การติดรายวันมีอะไรบ้างข้อแรกนะครับอันนี้อาจจะต้องจดไว้เลยว่า พี อี เนี่ยเป็นศูนย์หรือ มากกว่าสี่สิบเท่าขึ้นไปอย่างเช่นตัวนี้ครับเนี่ย วาย จี จี เนี่ย พี อี เจ็ดสิบสาม ตัวจะเล็กนิดนึงนะครับ เจ็ดสิบสาม เท่า Ditto พี อี แปดสิบ เท่า หรือ บี ดับเบิลยู จี เนี่ยครับ พี อี ศูนย์ เพราะว่าขาดทุนมาหลายไตรมาส เอ เจ เอ ก็ขาดทุนมานานก็ พี อี เป็นศูนย์เช่นกัน หุ้นแบบนี้ครับจะเข้าเกณฑ์หนึ่งข้อแล้วนี่คือเกณฑ์ข้อแรกนะครับ เกณฑ์ข้อที่สองก็คือหุ้นที่มีการบวกในวันมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป อย่างเช่นอ่ะอย่าง วาย จี จี นี่นะครับสมมติว่าถ้า วาย จี จี เนี่ยบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เข้าเงื่อนไขที่จะติดเหมือนกันเงื่อนไขแรกคือ พี อี ศูนย์ หรือ พี อี มากกว่า สี่สิบ เงื่อนไขสองก็คือบวกเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเงื่อนไขที่สามครับก็คือเงื่อนไขที่มีมูลค่าการซื้อขายมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท ในตลาดเซ็ตนะครับ มูลค่าการซื้อขายทั้งวันครับเฉพาะวันนั้นวันเดียวนะมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะติด และมากกว่าแปดสิบล้านบาทในตลาด เอ็ม เอ ไอ หรือว่าเป็นตลาดน้อยๆของเราเนี่ยแหละครับ ถ้าหุ้นตัวไหนซื้อขายเกินแปดสิบล้านบาทก็มีโอกาสเสี่ยง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องเข้าทั้งสามเงื่อนไขนะครับถึงจะติด cash balance ในเกณฑ์ของแบบติดปุ๊บหลังจบวันนะคือติดกลางอากาศทันทีเลยไม่ต้องรอวันศุกร์ อย่างเช่น วาย จี จี อ่ะ วาย จี จี นะครับเเอ่อมีมูลค่าการซื้อขายเดี๋ยวผมดูนะครับ วันนี้วันเดียวเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าล้านอ่ะเข้าหนึ่งเงื่อนไขละ พี อี เจ็ดสิบสาม เท่าเข้าสองเงื่อนไขละ นั่นหมายความว่าถ้าหุ้นตัวนี้ครับบวกเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจบวันเนี่ยติด cash ทันที แต่หุ้นตัวนี้บวกไป สิบสามเปอร์เซ็นต์แสดงว่าเอ้ยมันไม่ครบสามเงื่อนไข ก็ไม่ติด cash balance อันนี้คือเกณฑ์ cash balance แบบรายวันนะครับ หลังจบวันรู้เลย ซึ่งในเกณฑ์ cash balance เราเนี่ยครับทั้งเกณฑ์รายสัปดาห์เกณฑ์รายวัน เราสามารถดูได้จากตรงไหนได้บ้างอ่ะจุดแรกนะครับก็คือเว็บทางการของเขาเลยก็คือเว็บเซ็ตชุบนี่ครับเว็บเซ็ตให้เราเข้ามาตรง เข้ามาเว็บเซ็ตใช่ไหมให้เข้ามาตรงนี้ครับข่าววันนี้ก็ได้ แล้วก็เลื่อนดูเวลาประมาณสักห้าโมงกว่าๆครับห้าโมงเย็นนะครับเอออย่างเช่นวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเนี่ยนะครับตั้งแต่ยูเลกาลงมาถึงกรูคอนเนี่ยเป็นหุ้นที่ติด cash balance ประกาศณเย็นวันศุกร์อันนี้คือจะเป็นเกณฑ์รายสัปดาห์นะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเงื่อนไขได้ว่าเอ้ยมันมียังไงได้บ้างเนี่ยจะมี เอ เอฟ ซี อาร์ ดี กูคอน ที อาร์ ไอ นี่ยูเรกาแล้วก็เวฟไอ้พวกนี้คือเพิ่งติดใหม่ แล้วก็จะมีแบบนี้นะครับ ก็คือช่วงแบบขยายช่วงเวลาก็คือติดต่อ ปกติเนี่ยเคยติดอยู่แล้ว แต่ว่าไม่หลุด เช่นโชว์แล้วก็แซมเนี่ยครับ เขาก็จะบอกวันเริ่มต้นวันสิ้นสุดให้เราดู แล้วก็จุดที่สองครับที่เราสามารถดูได้เช่นกันก็คือเป็นเป็น Facebook หรือว่าเป็น ไลน์ของ a d New นะครับ เช่นตัวนี้เขาจะประกาศช่วงห้าโมงกว่าๆเหมือนกันเนาะของหลังจบวันนั้นว่ามีหุ้นตัวไหนติดหรือเปล่า อันนี้ก็อ่านง่ายดีครับเนี่ยสี่ห้าตัวนี่แล้วก็มีอันนี้ด้วย คือเงื่อนไขเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าสมมติว่าหุ้นแม่ติดอ่ะหุ้นลูกจะติดไปด้วยนะครับ ทันทีเลย แต่ถ้าหุ้นลูกติดหุ้นแม่ไม่จำเป็นต้องติดเสมอไป ถ้าแม่ติดลูกก็ต้องติดด้วย แต่ถ้าลูกติดไม่จำเป็นต้องแม่ต้องติด เออมันจะประมาณนี้ครับ อาจจะงงๆนิดนึง แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับที่สามารถดูได้เช่นกัน ก็คือในโปรแกรม Financier ครับให้เราเข้ามาตรงนี้ครับคำว่า alert หรือ warning ครับ เครื่องหมายรหัส หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเข้าตรงไหนดีให้เราเข้ามาตรงนี้ครับที่คำว่า market ครับ แล้วก็ market movement แล้วก็มาที่คำว่าเนี่ยครับ trading alert ก็ได้แบบนี้ขึ้นมา แต่ผมมีอยู่แล้ว อันนี้คือเป็น สาม จุดที่เราสามารถดูได้นะครับ โอเค และหัวข้อถัดมาครับที่สำคัญเลย ก็คือเราจะใช้ประโยชน์จากการพวกเกณฑ์ cash balance ตรงนี้อย่างไรได้บ้าง คือประโยชน์สำหรับตัวเรานะ ผมมองเป็นสองแง่มุมอย่างนี้ครับ แง่มุมแรกก็คือประโยชน์ที่ทำให้เราหลบหนี การเสียเงินที่ไม่จำเป็น การเปิดกดลงติด cash ที่ไม่จำเป็นเนี่ยหลีกเลี่ยง แล้วก็ประโยชน์แง่มุมที่สองก็คือประโยชน์ที่ทำให้เราได้กำไร เออ เป็นสองมุมอย่างนี้นะครับ อ่ะมาที่ประเด็นแรกก็คือประโยชน์ที่ทำให้เราไม่ขาดทุนนะครับ ข้อแรกนะที่ผมแนะนำก็คือว่าก่อนจะห่อหุ้นตอนเย็นทุกครั้ง ให้เราเช็คก่อนเลยว่าหุ้นตัวนี้มีโอกาสติด cash balance ไหม เช็คยังไงได้บ้าง ก็ สาม เงื่อนไขที่ผมบอกไปช่วงกลางๆนะครับว่ามูลค่าการซื้อขาย หนึ่งร้อย ล้านบาทสำหรับตลาดเซ็ตแปดสิบ ล้านบาทสำหรับตลาด เอ็ม เอ ไอ เงื่อนไขแรก เงื่อนไขที่ สอง ก็คือบวกเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขที่ สาม ก็คือ พี อี เป็นศูนย์หรือมากกว่า สี่สิบ เท่า ถ้าหุ้นตัวไหนนะเข้าทั้ง สาม เงื่อนไขนี้ครับผมแนะนำเลยว่าอย่าห่อครับ เพราะเราต้องเข้าใจกันนะครับว่าการที่หุ้นมันติด cash balance เนี่ยมันเป็นเรื่องเรื่องไม่ค่อยดีมันเป็นข่าวร้ายเออเป็นอย่างนี้ว่ะเพราะฉะนั้นครับเวลาที่หุ้นมันติดมันมีโอกาสที่มันจะโดดลง อย่างเช่น เอ็ม วี พี นะครับ เนี่ยหลังจบวันนี้ครับเขาประกาศว่าเขาติด cash balance อีกวันหนึ่งปุ๊บโดดลงเนี่ยคือเราไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียเงินกับหุ้นแบบนี้เลยนะครับคืออย่าไปห่อหุ้นที่แบบจะติด cash balance แล้วเปิดมาปุ๊บไม่มีโอกาสแก้ตัวนะครับเสียตังค์ทันทีเลยอ่านี่คือคำแนะนำแรกนะครับก็คือก่อนห่อหุ้นเช็คดีๆ แล้วก็คำแนะนำที่สองคล้ายๆกับข้อแรกก็คือว่าเย็นวันศุกร์ถ้าไม่ชัวร์ก็ไม่ต้องห่อนะครับเพราะอย่าลืมว่าเย็นวันศุกร์เนี่ยมันมีสองเกณฑ์มาพร้อมกัน ก็คือว่าเกณฑ์รายวันที่สามารถแบบติดได้เลยหลังจบวัน แล้วก็เกณฑ์รายสัปดาห์ที่มันสะสมมาทั้งสัปดาห์หุ้นตัวนี้มันสุ่มเสี่ยง มันซื้อขายเกินแล้วมันจะติดอ่าอย่างเช่นหุ้นที่แบบทั้งสัปดาห์ไม่ติดแล้วมาติดวันวันศุกร์นะก็อย่างเช่นนี่ครับ เอ เอฟ กับ ซี อาร์ ดี นะครับจะเห็นว่าก่อนหน้านี้นับย้อนไปประมาณ ห้า วันนะครับไม่มีวันไหนเลยที่เข้าเงื่อนไข ไม่มีเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อรวมๆกันทั้งสัปดาห์แล้วครับไปเข้าเงื่อนไขของ cash balance รายสัปดาห์ อย่างเช่นวันนี้ครับ เอ เอฟ น่าจะชัดกว่า เช่นไหมครับ เอ เอฟ เนี่ยมีมูลค่าการซื้อขายถึง พี อี เกิน แล้วก็บวกเกือบเกือบเกิน แต่สุดท้ายมันก็ปิดหลบลงมา มันก็ไม่ติด นับย้อนไป ห้า วันย้อนหลังเนี่ยไม่มีวันไหนเลยที่มันครบ สาม เงื่อนไข แต่เมื่อยำรวมกันแล้วเนี่ยครับ กลายเป็นว่า turnover ratio เนี่ย ของการซื้อขายหุ้นเนี่ยมันเกิน ratio ตรงนี้ก็คือว่าหุ้นเนี่ยครับมันมีทั้งหมด เอ่อ หนึ่งพันหกร้อย ล้านหุ้นใช่ไหมครับ มันซื้อขายวันนี้ไปแล้ว เก้าร้อย กว่าล้านหุ้น คือมันจะมีเกณฑ์อยู่ว่าถ้าเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมไม่แน่ใจนะ มันก็จะมีโอกาสติดตอนจบสัปดาห์ ก็คือตอนเย็นวันศุกร์ อ่ะแล้วก็อีกข้อนึงครับ มันจะมีข้อยกเว้นนะครับสำหรับหุ้นที่เป็น ไอ พี โอ คือเข้าสัปดาห์แรกเนี่ยไม่ว่า พี อี จะเกินครบเงื่อนไขอะไรต่างๆ มันจะไม่ติด cash balance น่าจะเป็น เอส วี ที นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ช่วงประมาณนี้ครับ มันปิด ceiling ปิดเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายเกินหมด พี อี ก็เกิน เกินทุกอย่าง เพียงแต่ว่ามันไม่ติด เพราะว่ามันได้รับการยกเว้นสำหรับหุ้นที่เป็น ไอ พี โอ สัปดาห์แรกยังไม่ติด แต่ถ้ามาสัปดาห์สองรู้สึกแถวช่วงนี้ครับ ก็ไม่รอดอยู่ดี นี่ก็จะเป็นข้อยกเว้นไปนะครับ อ่ะ และอันถัดมาครับที่มันเป็นประโยชน์สำหรับเราในแง่ที่สร้างกำไรให้กับเรา ก็คือเกณฑ์ cash balance เนี่ยมันสามารถเอามาเป็นหน้าเทรดนำมาจับยังไงได้บ้าง อันแรกนะครับหัวข้อแรกก็คือหุ้นหลุด cash หุ้นหลุด cash สมมติว่า อ่ะผมเข้าของฟินันเซียนะครับ เย็นวันศุกร์มันคือคือเย็นวันศุกร์มันคือเย็นวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนหนึ่งใช่ไหมครับ ไอ้พวกนี้ครับ เอ เจ เอ บี ดับเบิลยู จี ซี เอช โอ แล้วก็ เอช แอล เนี่ยคือถ้ามันไม่มีมีการซื้อขายวือหวาก่อนที่มันจะหลุดเนี่ย มันจะหลุด cash balance ทันทีคือการหลุด cash balance เนี่ยมันก็คือเป็นข่าวดีนะครับว่าหุ้นตัวนี้มันไม่แบบไม่ได้โดนติดคุกไม่ได้ดีไม่ได้โดนจองจำอะไรต่อไปแล้ว มันก็เลยจะได้เป็นหน้าเทรดครับว่าหุ้นที่มันหลุด cash นะครับมีโอกาสที่จะเล่นสูงแต่ทางนี้ทางนั้นก็ต้องดูกราฟด้วยนะครับอย่างเช่น บี ดับเบิลยู จี เนี่ยเขาหลุด cash นะครับแต่ว่ากราฟเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอ เจ เอ เนี่ยเขาหลุด cash แล้วก็วันวันจันทร์เนี่ยก็มีโอกาสคงจะพอเล่นได้บ้างครับถ้าหลุด cash แต่เงื่อนไขของหุ้นหลุด cash ก็คือว่าหลุด cash แล้วต้องเล่นนะครับถ้าหลุด cash แล้ววันนั้นไม่เล่นเนี่ยผมแนะนำว่าตัดทิ้งไม่ออกก็ได้ดูแค่ห่างห่างตาพอ อย่างเช่น เอ เจ เอ เนี่ยครับ เออเขาติด cash ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ ก็คือติด cash ถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุดยี่สิบสี่นะครับก็คือวันจันทร์เนี่ยถ้าเขาเล่นเนี่ยคือต้องเล่นวันจันทร์นี้เลยนะครับถ้าไม่เล่นเนี่ยมันจะง้อยเงาไปอีกหลายวันนะครับ อันนี้ก็คือหน้าเทรดแรกก็คือว่า หุ้นหลุด cash ก็จับตาดูดีๆมีโอกาสที่จะเล่น หน้าเทรดถัดมาครับก็คือหุ้นที่ติด cash แล้วต้องลงถ้าไม่ลงนะครับมันมีอะไรซ่อนอยู่ อ่ะอย่างเช่น เอ็ม วี พี นะครับที่ผมยกตัวอย่างไว้ว่า มันประกาศติด cash เย็นวันนี้ครับเย็นวันที่ยี่สิบเนี่ยวันต่อมามันลง แบบนี้คือปกตินะครับมันเป็นเรื่องปกติก็แสดงว่าก็แล้วไปก็ไม่ว่ากันถ้าติดแต่ถ้ามันจะมีหุ้นบางตัวครับอย่างเช่นตัวนี้ครับ ติด cash แล้วไม่ลง น่าจะประมาณช่วง เดี๋ยวผมย้อนไปนะครับประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่าใช่ครับช่วงวันนี้ครับ คือ วันที่ยี่สิบเจ็ดครับวันนี้ครับเป็นวันที่เขาบวกเกินนะครับบวกเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครบสามเงื่อนไขที่ผมบอก แต่ว่าหุ้นครับตอนเช้าเปิดลงโอเคปกติไม่ต้องสนใจ แต่สักพักมันกลับมายืนที่เดิมนะครับใกล้ๆที่เดิมเนี่ยแบบนี้ครับคือมีประเด็น ที่ผมบอกไปครับว่าหุ้นติด cash ต้องลงถ้าไม่ลงนะครับต้องจับมาเฝ้า เพราะว่าการติด cash แล้วเป็นข่าวร้ายใช่ไหมครับแต่ข่าวร้ายแล้วดันไม่ลงก็แสดงว่าหุ้นตัวนี้มีอะไรดี หลังจากนั้นครับเขาก็ขึ้นพรวดเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นอีกหน้าเทรดหนึ่งครับที่เราสามารถมาจับได้ มีไปกี่อันแล้วนะสองอันแล้วอันแรกก็คือว่าหุ้นหลุด cash หลุดแล้วต้องเล่นแล้วก็หุ้นติด cash ติดแล้วต้องลงถ้าไม่ลงก็เอาจับไปหน้าเทรดได้ อ๋อแล้วก็อีกอย่างนะครับผมลืมไปขออภัย ก็คือหุ้นหลุด cash นะครับ เอ่อที่ผมบอกเนี่ยหุ้นหลุด cash เนี่ยให้เราดูด้วยนะครับว่า มันจะหลุดจริงไหม เพราะว่ามันจะมีบางกรณีครับ อย่างเช่นที่ผมให้ดูไปเนี่ยครับ เนี่ย ซี เอช โอ เนี่ยครับ คือตามกำหนด ซี เอช โอ เนี่ยต้องหลุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด หลุดพร้อมกับ เอ เจ เอ หลุดพร้อมกับ บี ดับเบิลยู จี แต่ว่าเขาไม่หลุด กลายเป็นว่าเขาโดนติด cash ต่อ คือโดนขังต่อ คือวิธีการเช็คนะ ผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับ ให้เราย้อนไปดูว่า หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการซื้อขายแบบวือหวาไหม เนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเช่นอันนี้ครับ จะมีวือหวาอยู่ช่วงนี้ที่มีการซื้อขายเยอะๆเลย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ครบสามเงื่อนไขในการติด cash balance รายวัน แต่มันก็มาติดรายสัปดาห์อยู่ดี แบบนี้ก็แสดงว่าหุ้น ซี เอช โอ นะครับ มันหลุด cash ไม่จริง เช่นเดียวกับ อะไรนะแซมเนี่ยครับ แบบนี้ก็ไม่หลุด เพราะว่าช่วงเนี้ย ดูครับ มูลค่าการซื้อขายมันยังหนาแน่นอยู่ ส่วนอันที่หลุดจริง บี ดับเบิลยู จี เนี่ยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ค่อนข้างนิ่งสนิทนะ เขาเรียกว่าแบบสงบเสงี่ยมเจียมตัวอยู่ แบบนี้มีโอกาสหลุดสูง หรือ เอ เจ เอ นะครับ มี volume เข้ามาตรงเนี้ย แต่มันคงไม่เกินปริมาณที่เขากำหนด ก็มีความสงบเสงี่ยมอยู่ระดับระดับหนึ่ง แบบนี้ก็โอเค มีโอกาสหลุดจริง แต่อย่างที่บอกนะ ผมก็แนะนำว่า จริงๆเราไม่ควรเดานะว่ามันจะหลุดจริงหรือมันจะหลุดไม่จริง อย่างเช่นผมเนี่ย ผมจะไปรอวันที่มันหลุดจริงเลย อย่างเช่น เอ เจ เอ กับ บี ดับเบิลยู จี เนี่ย ผมจะไม่ห่อ ผมจะรอไปเล่นวันจันทร์ก็คือวันที่แบบหลุดแน่ๆ หลุดชัวร์ๆ ถ้าเขาเล่นผมตาม ถ้าเขาไม่เล่นผมหยุด เนี่ยเหมือน เอ็ม วี พี นะครับ เขาหลุด cash เอ่อเขาติด cash ถึงวันนี้ครับ วันที่ สิบเก้า แล้ววันที่ ยี่สิบ เนี่ย เปิดเช้ามาปุ๊บเราเล่นเลย แบบนี้คือเป็นตัวอย่างของหุ้นหลุด cash ที่ดีนะครับ โอเค และหน้าเทรดถัดมาครับ ก็คือหน้าเทรดของหุ้นหลบ cash มันเริ่มแบบมีหลายศัพท์เข้ามาแล้วนะครับ หลบ cash ก็คือว่ามันจงใจที่จะไม่ติด ซึ่งเกณฑ์ที่มันแบบจงใจไม่ติดครับ เกณฑ์ที่ง่ายสุดคือเกณฑ์แบบรายวัน เกณฑ์รายวันสามเงื่อนไขครับ ย้ำอีกทีนะ ต้องย้ำบ่อยมากตรงนี้จุดนี้ ก็คือว่าบวกเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี อี เป็นศูนย์หรือมากกว่า สี่สิบ แล้วก็มูลค่าการซื้อขายเกินร้อยล้านหรือ แปดสิบ ล้าน อย่างเช่นวันล่าสุดเนี่ย เป็นกรณีศึกษาที่ดีมากก็คือ วาย จี จี วาย จี ที่ผมบอกไว้ว่ามันเข้า สองเงื่อนไขใช่ไหมครับ แต่ว่าเงื่อนไขที่มันไม่เข้าก็คือเงื่อนไขบวกไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมอยากพามาดูตรงนี้ครับ คือถ้าเราช่างสังเกตนิดหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้ครับ ตรง สามสิบเก้าจุดสองห้า เนี่ย มีการบล็อก bid อยู่ตรงนี้ คือบล็อกไม่ให้ราคาลง แล้วก็ตรง สี่สิบ บาทถ้วนนะครับ มีการ block offer ตรงนี้เกือบ สองแสน หุ้น ไม่ให้ราคาขึ้น คือตรงนี้มันสื่ออะไรรู้ไหมครับ มันสื่อว่าถ้าหุ้นตัวนี้ครับ ปิด สี่สิบ บาทถ้วนเนี่ยครับ มันจะติด cash balance ทันที และเมื่อติด cash balance มันเป็นข่าวร้าย หุ้นมันก็จะไหลลง ในทางตรงข้าม ถ้าหุ้นมันไม่ติด cash ล่ะ ก็เป็นโอกาส อย่างที่ตรงนี้ครับมันเห็นผมว่ามันค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามันมีการบล็อกราคาเพื่อให้แบบปิดสองราคาเนี่ยไม่ สามสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ก็ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ตรงนี้คือเป็นการหลบ cash ที่ค่อนข้างจะชัดเจนประมาณนึง ส่วนจะเล่นไม่เล่นเนี่ยเราต้องไปรอดูต่อกันวันจันทร์ อย่างเช่นตัวนี้ครับหุ้นเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยที่ราคาสูงสุดของวันเนี่ย สี่สิบจุดสองห้า เลย แล้วแบบก่อนปิดตลาดสามนาทีห้านาทีเนี่ยมันดันกดลงมา แบบนี้ผมก็มองว่ามันมีเจตนาในการกดลงมาเพื่อหลบ cash อันนี้ก็เป็นอีกหน้าเทรดหนึ่ง อันนี้ผมเคยแชร์ไว้ใน Facebook นะน่าจะมานานมากแล้ว แต่มันก็จะมีรายละเอียดนะว่ามาแท่งแรกมาแท่งสองแท่งสามเนี่ย เงื่อนไขก็จะแตกต่างกันไปละ โดยส่วนตัวสำหรับผมนะครับ หุ้นที่มันหลบ cash เนี่ยมาแท่งแรกจะง่ายที่สุด แบบนี้ผมว่ามันก็ ก็โอเคเลย หรืออย่างเช่น เอ เอฟ ตรงนี้ครับ เอ เอฟ วันที่เขาทิ้งไส้นะครับ วันที่เท่าไหร่นะ สิบเก้าเนี่ยครับ เนี่ยผมยังคุยกับพี่ในห้องไลน์อยู่เลยตรงแถวนี้ครับว่าที่ เหมือนคุยกันใน Google Meet ครับว่าหุ้นตัวนี้มันหลบ cash ถ้ามันมีเจตนานะครับ เอ เอฟ เนี่ยวันนี้มันหลบได้ แล้วอีกวันมันก็เปิดโดดมันก็เปิดโดดไปแล้วก็โรย แต่สุดท้ายมันก็มาติดรายสัปดาห์อยู่ดี หุ้นหลบ cash หรืออย่างเช่น โพเอ็น อย่างเงี้ยครับ ก็จัดอยู่ในหุ้นหลบ cash นี่ผมพาไปดู เนี่ยวันนี้มันเล่นเกือบ ceiling ครับ สุดท้ายมันปิดไหลลงมาเพื่อหลบ cash balance และอีกวันหนึ่งมันก็เล่นต่อไปนิดนึงแล้วก็หาย หรือ ดี วี เอ็ก เงี้ยครับ คือ ดี วี เอ็ก นี่จะเป็นแบบขั้นเหนือขึ้นไปอีกนะครับ จะเหนือไปอีกชั้นหนึ่งคือมันหลบ cash balance มันไม่หลบเงื่อนไขที่บวกเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่างเช่นวันนี้ครับมันปิดสามปิด ceiling ครับ เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันหลบในแง่มุมไหนรู้ไหมครับ มันหลบในแง่มุมที่ว่ามูลค่าการซื้อขายเขาไม่ถึง แปดสิบ ล้านบาทในตลาด เอ็ม เอ ไอ อ่ะนะครับ ลองสังเกตไอ้แถบขาวๆที่ขึ้นมาเนี่ยครับ สังเกตบรรทัดรองสุดท้ายครับ มูลค่าการซื้อขาย Trade Value ครับ ห้าสิบสาม ล้านบาท ไม่ถึง แปดสิบ ล้านบาท เพราะฉะนั้นก็ไม่ติด แล้วพอวันนี้ครับมันไม่ติด อีกวันหนึ่งมันก็เล่นต่อ อันนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขของการหลบ cash balance เหมือนกัน อ่ะ อันนี้ก็เป็น สาม หน้าเทรดครับที่ผมคิดว่า ถ้าเราเข้าใจเกม แล้วก็เข้าใจ cash balance นะครับ ผมว่ามันยังสามารถทำเงินให้กับเราได้อยู่นะครับ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันแล้วนะครับ ก็คือมีหน้าเทรดหลุด cash หน้าหน้าเทรดแบบ หลุด cash แล้วต้องลง หรือว่าหน้าเทรดหลบ cash อะไรพวกนี้ครับ ก็เรียนรู้ไว้ครับเผื่อได้ใช้ประโยชน์นะครับ เออ แล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมสังเกตนะครับ หุ้นส่วนใหญ่ใน cash balance นะครับ เล่นน้อยมาก ไม่ค่อยได้เล่น อย่างเช่น ซี เอช โอ นะครับ ตรงแถวนี้เขาติด cash balance ใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้ทรงเขาตั้งมาสวยมากเลย เนี่ยขึ้นจ่อตรงเนี้ย จ่อกรอบตรงเนี้ย คือถ้าเป็นหุ้นผมว่าถ้ามันไม่ติด cash balance คือมันต้องปิวแล้วอะ คือถ้าผมย้อนไปสองวันนะครับ เนี่ยตรงนี้ผมว่าเขาต้องปิวแล้ววันถัดไปอ่ะ แต่เขายังมี cash balance อยู่ ผมก็เลยให้ข้อสังเกตอย่างนี้ครับว่า หุ้นที่มันอยู่ใน cash balance ครับ โอกาสที่จะเล่นอ่ะมันมีน้อย เพราะว่า ถ้าเจ้าเขาจะเล่นอ่ะเขาต้องใช้เงินสดในการลากหุ้น เขาใช้ margin ไม่ได้ ใช้หลักทรัพย์มาวางค้ำประกันไม่ได้ แบบนี้ทำให้โอกาสในการลากมันมีน้อยลงไป แต่ไม่ใช่ว่าหุ้นใน cash ไม่ได้เล่นนะครับ มันก็มีเล่นบ้างครับ นานๆผมก็จะเห็นมันโผล่มาสักตัวสองตัว แต่ก็ยอมรับว่ามันไม่ค่อยเยอะครับ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับในระหว่างวัน ผมจะเจอแบบนี้เยอะครับ อย่าง เอ เอฟ เนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเดิมๆนี่แหละ คือในระหว่างวันครับ เขาขึ้นไปสูงสุดที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเราลองจินตนาการนะครับ หุ้นบวกเกิน ถ้ามันปิดที่ราคาสูงสุดเนี่ย ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดสาม เนี่ย มันจะติด cash ทันทีนะครับ ทำให้ราคามันไหลลง แบบนี้เรามองยังไงได้บ้าง ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเรามีหุ้นอยู่ในมือนะครับ ที่มันเข้าเกณฑ์เงื่อนไขติด cash balance ทุกอย่าง การที่เขาบวกเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ต้องระมัดระวังแล้วนะครับ ต้องเตรียมตัวละ ก็คือมันเหมือนว่าถ้าบวกเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย เหมือนเป็นจุดขาย แต่ยังไม่ต้องขายนะครับ ให้รอสัญญาณก่อน อย่างเช่นตัวนี้ครับ ถ้าผมย้อนเวลาไปนะ อันเนี้ย ตรงนี้ถ้าผมมีหุ้นตรงเนี้ย เขาจะบวกประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ การที่เขาบวกเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเนี่ย ผมบอกเลยว่าให้เตรียมตัวระมัดระวังอาจจะต้องเฝ้าแบบชิดๆนิดนึง แล้วถ้าสัญญาณขายมาเมื่อไหร่เนี่ย ต้องรีบขายเลยนะครับ เพราะว่าหุ้นตัวนั้นมีโอกาสที่จะปิดหลบ cash ลงมา เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ เนี่ยถ้าเขาขึ้นก็ขึ้นไปไม่ต้องสนใจครับ ถือไปได้ แต่สัญญาณขายมาเมื่อไหร่เนี่ย ต้องเริ่มระวังตัวนะครับ เนี่ย อันนี้คือสัญญาณขายมา แบบนี้เราก็ให้รู้ไว้เลยว่าหุ้นตัวนี้มีโอกาสที่จะทุบลงมา เพื่อหลบ cash balance แบบนี้ก็เลยถือว่าเป็นจุดขายอีกอย่างหนึ่ง ทั้งหมดที่ผมพอจะนึกออกก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก่อนอื่นที่เราจะไปสรุปนะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ คือตอนนี้ครับผมเปิดรับสมัครสมาชิกเพิ่มนะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ท่านนะครับ ไม่ถึงไม่เป็นไร ที่จะเข้า กลุ่มเพิ่มนะครับ ในกลุ่มของเพื่อนคุยหุ้น แต่ว่าจะเป็นภาคสองนะครับ จะไม่ได้ไปรวมกับกลุ่มแรกนะครับ ก็คือว่าใครสนใจนะครับ ก็ เปิดพอร์ตกันได้ แล้วก็รายละเอียดตามเงื่อนไขที่อยู่ด้านล่างนะครับ ลองเข้ามาจอยกลุ่มมาคุยกันได้ แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้แบบบอกหุ้นเป็นตัวๆขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าจะเอามาแชร์เคส แล้วก็เหมือนแชร์ความรู้กันมากกว่า ระยะเวลาก็สั้นๆครับ ขอประมาณ สาม เดือนก่อน แล้วก็ค่อยดูอีกทีนึงว่ามันมันโอเคไหมที่จะทำกลุ่มต่ออะไรเงี้ยครับ โอเค มาสรุปเรื่อง cash balance กันต่อนะครับ โดยสรุปเลยเนี่ย ผมก็มองว่า cash balance เนี่ยครับ มันมีทั้งข้อดีและมันก็มีทั้งข้อเสียนะครับ แต่ว่าอยู่ที่เรานะครับว่าจะเอาประโยชน์เนี่ยไปใช้อย่างไรได้บ้าง ก็อย่างที่ผมบอกนะ มันก็จะมีหน้าเทรดโผล่เข้ามาว่าหน้าเทรดหุ้นหลุด cash หน้าเทรดหลบ cash หน้าเทรดอะไรพวกนี้ ซึ่ง ถ้าเราเรียนรู้อยู่กับมันเนี่ย มันก็พอมีโอกาสให้เราทำเงินกับมันได้พอสมควรนะครับโอเค แล้วก็เงื่อนไขนะครับ ควรจะต้องแบบ เป๊ะแล้วก็แม่นนิดนึงนะครับว่าสามเงื่อนไขเนี่ยมันมีอะไรบ้าง โอเค และสุดท้ายนี้ครับก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกการสนับสนุนนะครับ ถ้าไงก็วันนี้ช่อง Peddy Trader เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ